ดีปูบโอ้โห โอ้โหยังโดดมาก็โดน damage กระโดดมาก็โอ้ยโอ้ยจีติคอนโอ้ยโอ้ย โอ้ย ผู้ช่วยอยู่ไหน อยู่นี่จ้าโอ้ อืมมันครับอะไรได้มั่ง ของ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไง มันทำได้แล้วนะไอไอไอนมเนี่ยนมงัว มันต้องใช้ถังนมอ่ะ แล้วผมจะถังนมมาจากไหนถามก่อน มันต้องกล้าจากนมงัวแฮะ เอ้ย อืมผมงงอะนะ มันทำขวด potion เหรอ potion อืม สรุปมันมันมันคือขวดอะไรสักอย่างแล้วผมก็อยากลองกินมาก อืมน่ากินนะ โอ้ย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  ทำอะไรแล้วเนี่ย จะสร้างบ้านแล้วเหรอโอ้สร้างบ้านอย่างเลยเฮ้ย อย่างนี้มันต้องสร้างด้วยสิ สร้าง สร้างไม่เป็นนะฮะ โอ้โห บ้านเราก็รวยไปกันแล้วเนี่ยขายถ่านดีจังเลย อย่างน้อยเราต้องมีปลานะวะลีโอ้ยนี่คนละเรื่องแล้วแล้วคนคนคนละฐานกัน ไปทางไหนเนี่ย โอ้โอเค อืมเอาที่ขุดดีกว่า เออ อืมไม่อยากขุดตรงนี้เลย มันจะไม่ระนาบกันอืม มาขุดตรงนี้แหละ เออเราจะมีถ่านเยอะๆไม่ไม่ไม่เราจะมีหินเยอะๆนี่แหละถูกต้องเลยแต่มันจะมืดขึ้นนะดิ อย่างน้อยมันก็มืด ที่ขุด เอฟเฟกต์การขุดการทำลายมันก็มืดกว่านะ แต่ก็มืดไป เฮ้ยแต่ว่าเราก็กลัวไม่กลัวแล้วแน่ใครจะกลัวล่ะใครพ่อผมเป็น ปีศาจอยู่แล้วพี่เราไม่ยากหลอน ไป โอ้ยอย่าเดินสิผมไม่ได้เดินนะไม่รู้ใครเดินไม่มีไม่มีนะ อืมผีหรือเปล่า มาไม่มี โอเคผมอาจจะหลอนไปก็ได้โอเค ลูกเกมมันเดินเองไม่ใช่นะครับอาจจะเพิ่งกดก็ จะก็เพิ่งกดนะ เอ้ย โอเค โอเคผมเป็นคนที่ เอ่อทำอะไรแล้วจบไวขุดแค่นี้แหละ อืม โอ้ย เกิดอะไรขึ้น อืมอืมอะไรอ่ะ อู้อะไรเนี่ย อืมอืม เร็ววะเนี่ย ทำแล้วทางนี้ อืม เออโอเค อุ๊บ อู้ อุ๊บ นี่มึง เงี้ย อะไรวะเนี่ยการสร้างบ้านเป็นศูนย์ชัดๆเลย ผมสร้างบ้านได้แย่มาก อืมคุณคิดว่าผมสร้างบ้านแย่ไหมเนี่ย ดูว่าสร้างสูงสร้างบ้านตัวเองไม่สวยอะไร แต่ถ้าบอกว่าผมขึ้นคะแนนนะหรือ ผมจะให้เต็มสิบเลยกันถึงมันจะไม่สวยแต่ผมก็ ก็ให้เต็มสิบอยู่แล้ว โอ้ นี่คุณให้ผมเล่นน้ำเหรอ แล้วรู้ที่แท้รู้ก็รู้ก็เลยว่าก่อนเราก็ลงน้ำก็ไม่ได้นะ อืม นี่จะลงดำน้ำเหรอหรือใช้ชุดเกราะดำน้ำได้ เออข้างล่างก็มีหลุมไม่ใช่เหรอไม่มาขุดข้างล่างล่ะ เออดี ปิดดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ตาคุณ เฮ้ยเดี๋ยวขอเฮ้ย อย่าเข้ามา อุ้ย รู้สึกว่าตอนเราเราเนี่ยเออ เกิดอะไรขึ้นน่ะแป๊บนึงนะไอถ้าเราผมเพิ่งรู้นะ ไอตอนที่เราหักคอเนี่ย damage เราจะแรงขึ้นนะก็ควรจะให้ผมตีงัวไหมผมไปเพิ่มก่อนตีแล้วมันก็กลายสเต็กต่อหน้าต่อตาเลย สเต็กแบบวากิว มามาสเต็กแบบอืม medium rare อร่อยเลยครับนี่ ทาน เรามีทานทานเยอะมาก ผมเล่นๆเนี่ยโอ้ อืมเออดี อยากทำมาตั้งนานละ อืม เย่ เอออยากทำมานานแล้วเนี่ยโอ้ โอเค เพื่ออะไรวะเนี่ยพอ craft ได้ผมมันกลายเป็น double torch ไม่ใช่กลายเป็น torch ได้โคตรจะใหญ่ถ้าผมทำได้นะ โอ้ ทำไรอะ ปีกันอะไร <laughs> ปิดตัวน่ะ ทำอะไรวะเนี่ยผม เนี่ยผู้ช่วย คุณลืมไปแล้วว่าสิ่งที่สำคัญในในการ เอ่อ นอนเนี่ยเราไม่มีเตียงเลยนะ เราจะนอนยังไงเพราะเราไม่มีเตียง เราไม่มีเตียงแล้วเราจะนอนยังไง แม่ค้าต้องการเตียง มอยหน้าขึ้นบนทำไมวะน่ะ เราต้องการเตียงเราจะไปล่าคืนนี้เนี่ยผู้ช่วย ไปส่งสร้างบ้านอะไรไม่ต้องสร้างแล้ว เอาผมรุดแล้วจากบ้านแล้วคุณ โอ้ เราต้องไปล่าเตียงเหรอ ไม่ล่าไงวะเนี่ยเรา ผมไปหาแกเหรอ คนนอกอันตรายอันตราย ถึงไงเราถึงจะเป็นมิตรกันเถอะนะ แต่มันก็มี เออ monster บางแห่งที่ก็ตีเราได้นะ ไม่งั้นก็ซอมบี้ใต้น้ำอะนะที่ตีผมแล้วก็เกือบตายไปแล้วหนึ่งครั้งหนึ่ง อะไรอะ creeper น่ากลัวน่ากลัว โอ้โห โอ้ยกระโดดยากเลย สงสัยร่างกายจะผอมเพรียวมาก แรงน้อยประเด็น อืมเอาล่ะ ขึ้นไป โอ้โห บ้านผมก็รันทดจัง เอ้ย อีหยะ อืม เอ้ย โคตรไก่โอ้ยลงไป เออขึ้นมาแล้วสักที เจอมอนไหมไม่มีแต่เจอที่สูง นอนดีกว่า อืมนอน โอ้ย ตาผม มืดมิดแล้วเนี่ย โอ้ creeper น่ากลัวอย่างนี้ไปแสดงผีอย่างสยองขวัญนะไหม อืม ไม่คิดสภาพว่าถ้าผมไม่เป็นมันแล้วก็มันก็จะเป็นผมใช่ แล้วมันจะเป็นผมได้ไง อันนี้ผมเพ้อเจ้อนะครับไม่ต้องฟังผม ผมสูบกาวมันตะกี้ โอ้ โห โอ้ โคตรว่างเปล่าอ่ะ นี่ป่าช้าที่ไหนวะเนี่ย ป่าช้าเหรอไม่เห็นมีมอนเลย ไม่ไม่โอ้ เพกคู่ อาปากด้วย ยิ้มยิ้มสวย ยิ้มสวยเลยเห็นแล้วก็ชากใจ อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ ไฟป่าเหรอ เอาไฟป่า โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ย บ้านผมเรียกไฟแน่เลยอ่ะบ้านผมเรียกระเบิดแล้วล่ะเนี่ย โอ้โห
ไม่ใช่คิปเปอร์ระเบิด
โอ้โห ขอบคุณครับ ขาดหิวพอดีเลย หิวหิวพอดี ว้ายกินซอยจู้เลยงอมงอมงอมดูดวงอาทิตย์ตกเฮ้ยเราก็กินซอยจู้ซะด้วยอืม เอาล่ะลงไงให้ damage น้อยสุด ลงแบบเออ อืมอืม damage น้อยแต่ถ้าโอ้ยเฮ้ย ปืนเดอร์แมน เฮ้ยเดอร์แมนมันหลอนไปแล้ว เฮ้ย บัสมันโฮม มันโฮม